มีหลุดด้วยเหรอพี่มีหลุดด้วยเหรอ
ตั้งแต่บัฟคุยได้ผมก็ไม่เคยหลุดอีกเลย
เรามีใครได้หลุดแบบ
ไหนอะพี่เป๊ปไหนอะ
เดี๋ยวรอฟังทุกคนยังมาไม่ครบไง
คนนี้หรอคนนี้หรอ คนไหนพี่เป๊ปคนไหน
นี่คนนี้บ้าง
นี่ไงเนี่ยเสื้อกล้ามเนี่ยบัส
สวัสดีครับ
นี่บัสคนนี้มันก็เชื่อ
สวัสดีครับบัส
โอ้ยแฝงไอ้เหี้ย
ไอ้เบิร์กไอ้เบิร์กไอ้เบิร์กเบิร์กมานี่มานี่มา
ไหนลุงอ่ะ
มาคุยตรงนี้
นี่หรอ
ขออนุญาตเป็นพวกขอบสนามนะ
นี่ใครเนี่ยคนเนี้ย
ลุงก่อนนะครับลุง
ใครอ่ะ
น่าจะลุงแน่เลย
ใช่ลุงตัวจริงไหมครับ
ผมเอง
นั่นไง
เฮ้ยตัวจริง
ว้าว
ขอแบบจับมือได้ไหมครับแบบขอลายเซ็น
ไปดีกันนี่เกิน เวทีกลางเวทีดิกใจเย็นหน่อย
ก็ สวัสดีครับลุงอุ้ยสวัสดีครับลุง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงแม็คสวัสดีครับ
ก็ซ้อมกับลุงสนุกมากเลยครับวันนี้
ยังไม่ใช่
อ๋อตัวนี้ครับ อันนี้ครบแล้วใช่ไหมพี่เปาพี่
ครบแล้วครับพูดได้เลยครับซอพูดก่อน
วันนี้พี่ขอบคุณมากๆเลยครับที่
กูซ้อมมาใครวะ
ลงมาเล่นที่ดาวครับก็วันนี้
XD
ถ้าเกิดว่าแบบว่ามีแบบว่าหลุดกันไปด่ากันไปหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้เคลียร์กันนะครับก็ไม่น่ามีอะไรน่าจะเป็นอารมณ์เกมล้วนๆแหละเนาะผมเข้าใจเลยน่าจะมีทั้งสองฝั่ง เดี๋ยวฝั่งผมมีใครหลุดด่าบ้างนะ ออกมาหน่อย
ฝั่งเราก็
ลุง
ไม่ต้องก็ได้
ครับว่าไงครับ
ไม่มีหรอก
งาน
FC ครับลุง
ครับขอบคุณครับ
ไม่มีอะไรหรอก
พอมีตังค์ไหมล่ะ FC อ่ะ
เอาเท่าไหร่ครับเอาเท่าไหร่
มีเท่าไหร่อ่ะ
พี่ชายครับพี่ชายตอนนี้มีอยู่200,000ครับ
เอาขอ200,000ขอ200,000
ได้ครับได้มาครับ
อันนี้อยู่แก๊งอะไรเนี่ยขอบคุณครับ
XD ครับลุง
เฮ้ยเอาดีเลข3612
เอาไว้ติดตัวอะไรครับลุง36นะครับ
3612ขอบคุณครับ
ครับผม
นี่กูได้มีตังค์ไปเล่นละ
ว่าไงน้อง
ล้างนะ
ที่นี่ใช้ double clutch ได้ปะ
อะไรนะครับลุง
ที่นี่ใช้ double clutch ได้ไหม
ได้ครับได้
ขอมีรถปะมีรถปะขอยืมรถหน่อยเดี๋ยว
รถหรอผมไม่มีเลยอ่ะเดี๋ยวรอพี่ซอแป๊บนึงก็ได้ครับ
ขอโทษด้วยครับขอโทษทุกคนน้องๆทุกคนด้วยใช่ครับขอโทษแทนเสียไม่ได้ถ้า
ขอโท
ษนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีใครรถมีใครมีรถไหมครับ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับสู้ๆนะครับพี่ซอสู้ๆนะครับ
มีใครมีรถบ้างไหมครับผมอยากไปเล่น double clutch อ่ะ ฮัลโหลมีรถไหมครับมีรถไหมครับมีรถไหมครับ XD
มีครับมี
ผมขอยืมคันนึงดิ
รถอะไรครับ
รถอะไรก็ได้ที่มัน double clutch ได้แรงๆอ่ะ Double clutch ได้แรงๆอ่ะ double clutch ได้แรงๆอ่ะ
มีแต่รถไอเนี่ยไม่งั้นผมมีนี่ เร็วนี้เนี่ย
มันแรงเหรอ
เนี่ยมันแรงฮะ
double clutch นะ
ต้องเป็นรถไอเนี่ยครับรถอะไรนะ
รถอะไร
รถ ALL STAR ครับ
อ๋อ ALL STAR มีไหมครับมีไหมครับขับได้ไหม
มีครับ ผมไม่แน่ใจว่าขับได้ไหมอ่ะ ลองขับก็ได้ครับรถ ALL STAR
ขอบคุณครับ วู้นี่แหละความสนุกของกูไอ้เหี้ย สัตว์แป๊บนึงมาโคกูอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย เดี๋ยววันพรุ่งนี้ให้ รถนี้วะใช่นี้วะ ใช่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  ไอ้เหี้ยรถที่นี่โคตรดีเลยว่ะ โคตรดีอ่ะ ไม่พังยากว่ะ เที่ยรถก็ดีเบรกก็ดีว่ะคันนี้ชอบว่ะ แท็กจะดีขนาดไหนวะต้องไปลองแท็กป่ะ
อะไรแท้แต่คือแบบเสื้อเล็กแรงครับ
ขอลองแท็กก่อน เดี๋ยวผมลองขอไอ้เหี้ยสภาก็มีแต่ผู้หญิงไอ้สัตว์ กูจะขอรถกับปืนไปเลยอ่ะแบบว่าจะได้แบบ ไม่มันหรือว่ามันเป็นรายวันวะ ดูแบบว่าขอได้เลยปะ ไม่ได้ขับรถนานแล้วอ่ะไอ้เหี้ยต้องรื้อฟื้นหน่อยอ่ะเนี่ยไอ้สัตว์กูไม่ได้ขับรถกี่วันกี่อาทิตย์แล้ววะเนี่ย รถใน GTA เนี่ยกูจะหนีรอดไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้ยใครอ่ะโทษทีครับ
ขอแท็กได้ไหมครับ ผมขอใช้แท็กได้ปะ
อะไรนะอ๋อลุงเหรอลุงสวัสดีครับ
ใช่ขอแท็กได้ไหมครับ ผมอยากลอง
อ๋อลุงมาลองรถเหรอครับอ่ะได้ครับได้
ใช่ ครับ
ผมไปด้วยได้ไหม
อะไรนะ
ผมไปด้วยได้ไหมผมไม่มีรถกลับ
ว่าจะไปขอรถของเขาเลยได้ปะหมายถึงแบบว่าวันพรุ่งนี้จะได้แบบไม่ต้องเข้ามาเร็วอะไรประมาณเนี้ยพาไปคุยให้หน่อยได้ปะ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวลุงไปส่งผมที่สภาก็ได้ครับ
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย
ลุงขับเลยนะ
มันเลยมันเลยมันเลยมันแรง
คันนี้ผมเคยขับได้700ครับน่าจะสุดๆละ
ฮะมึงขับไปไหน700อ่ะ
719ครับอันนี้ผมลอง
ขับเบรก boost เหรอเบรก boost เหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับแบบเบรก boost ได้719
อุ้ยแม่งโคตรดีเลยว่ะ
แต่ตอน double clutch ได้ตอนน่าจะ3435ครับถ้าเป็น track
อุ้ยเฮียรถมันดีเกินอ่ะไอ้เฮียแล้วตำรวจมันจะไล่ทันเหรอวะ
รถตำรวจก็พอๆกันครับถ้า
ไม่ใช่
boost ก็
หมายถึงเขาดิมันเหินเขาขนาดเนี้ยกู
อ๋อ
น่าจะยากปะ
ของตำรวจมันจะเป็นมี4ประตูเหมือนไฟฟ้าครับลุงแล้วมันแบบว่ามันแรงอยู่นะ
อ๋อเหรอทำไมรถพังวะเนี่ย
EMP ครับลุง
ลองไปถามให้หน่อยดิ
ไปคุยกับสภาให้แป๊บนึงนะ
ไม่หรอก
รถแฟมนี้ยั้งข่วยขอบคุณ90 บิตนะครับ
สักครู่นะเดี๋ยวผมโทรหาสภาให้แป๊บนึง
ได้เลยสภาที่นี่ไม่มีผู้ชายเหรอ
ผู้ชายมีอยู่ครับมีอยู่เดี๋ยวผมไอ้นี่ครับแป๊บนึง
ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาทำอะไรครับเนี่ย
มาซ้อมมาดิพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เหรอ
ใช่ใช่
ลงมาหมดเลยเหรอทุกคนเลยเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ฮัลโหล
มึงจะก้มทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยไปคุย
ลุงไปไหนมาครับเนี่ย
จะคุยกับสภาเนี่ยแบบว่าขออาวุธไว้ก่อนเลยอ่ะ
อ๋อจะเซ็ตไว้ก่อนเหรอครับ
เออไว้แบบเราจะไม่ได้มา
ได้
พรุ่งนี้มาไวไงไม่ต้องมาต่อแถว
โอเคครับได้ครับพรุ่งนี้ลุงสะดวกกี่โมงครับลุง
สัก3 ทุ่มได้ไหม3 ทุ่ม
3 ทุ่มได้
3 ทุ่มเริ่มซ้อมนะ3 ทุ่มเริ่มซ้อม
ถึงกี่โมงครับ
เราจะถึงกี่โมงอะ
ได้หมดเลยลุงสะดวกกี่โมง
ตี 2ไหม
ตี 2เลยเหรอ ตี 5ได้ไหม
เที่ยงดีกว่า
ไหนๆก็จะซ้อมละไหนๆไหนๆก็ลุงก็จะแข่งแล้วด้วยนี่
เอองั้นก็ซ้อมไปถึงวันแข่งเลย
เอายันแข่งเลยเอาลุงยันแข่งเลยคือนวดกันจนแข่งอ่ะ
ใช่นวดยันวันแข่ง
พูดแล้วนะ
มึงเอาไหวหรือเปล่ามึงเอาไหวหรือเปล่ากูเอาไหวอยู่แล้ว
ลุงท้าผมนะ
มึงไหวเปล่า
ยังแน่นอยู่ลุง
กูก็หนุ่มกูก็หนุ่มแน่นเหมือนกันลองคุยหน่อยดิ
ซอครับคุยเรื่องอาวุธให้ลุงหน่อย
ผมขออาวุธของฝั่งไอ้นี่
เดี๋ยวเบล
ลุงแกต้องไปนอน ลุงมาเท่าไหร่นะครับ40หรือ60ครับลุง
40
40ครับ40ครับ
มาทำพี่อะไร60สัตว์ มาทำคุยอะไรอะ60อะ มาทำไมอะ60อะ มีผมคนเดียวนี่แหละที่มายืนอยู่น่ะแล้วขออาวุธเขาคนเดียว
งั้นเดี๋ยวโอริโอให้ลุงแกไปกินอยู่ที่ผับเอาก็ได้ครับแกไม่น่าติดหรูติดแพงหรอกไม่น่าต้องกินเนื้อหรอก ครับ หลักๆแล้วน่าเป็นอาวุธครับเรื่องกินอยู่อะไรไม่น่ามีปัญหาครับ อายุเยอะแล้วด้วยบิดชิมครีมจุ่มนมนี่มีประโยชน์
ไอ้เร็วๆเฮ้ยสอยเอ้ย ไอ้เหี้ยยังปั่นเลยนะ
โอเค
ปารีสกับดอนมูลผมว่าดอนมูล เชื่อผม ดอนมูล ดอนมูลมา เชื่อผมดิ
ไม่คือผมไม่เข้าใจว่าคือทำไมให้แฟมแล้วทำไมต้องมากินให้ผมอ่ะ
ผมเชื่อผมเอาแล้วแต่แล้วแต่ แล้วแต่
อ๋อ
ดอนมูลแดก
กูก็ว่าแล้วไปยืนกันตั้งไกลโอ้โอเคครับใส่ไปเลยครับใส่ไปเลย โอ้สภาผู้ชายก็ไม่อยู่โอเคโอเคเดี๋ยวซอเดินงานให้จัด
เชื่อผมดอร์ทมูลมา นานๆทีดอร์ทมูลจะมาถึงตรงนี้ด้วย แล้วมันใส่สุดแน่
ไปเปลี่ยนเป็นตัวละครผู้ชายดี reskin มาสิ ลุงยังไม่รู้หรอกตายิ่งมัวๆอยู่นะ แว่นก็ไม่รู้แว่นสายตาหรือแว่นกันแดดอะ
เมืองค่ะเมือง ดาวทาวครับเมืองตอสกับมารีแหละ
ไอดีครับไอดีเลย ไอดีเลยครับไอดีเลย
เออตอสกับคิง ตาคิง
วันนี้เรียบร้อยครับ อ้าวสวัสดีครับคุณลุง
ได้ยัง
โอเค เรียบร้อยแล้วครับ
สุดยอด
ผมจัดการให้แล้วเรียบร้อย ก็เลขอะไรครับ
3621
3621
ไม่ทำไมที่นี่หน้ามันเนียนจังวะ
3621ไม่มีนะครับ
3621มี
362
36112
อ้าวโอ้มามงมามีมามงมามีอะไรนะครับ3612
3612ระบบที่นี่ทำไมมันไม่มีตัวเลขขึ้นหรือไงวะ
ไม่มีเดี๋ยวกลัวกี้ผิดไงครับ
ใช้ได้เลยป่ะหรือว่ายังไงอ๋ออันนี้ให้ไปแจกใช่ไหมหรือว่าอะไรเนี่ยให้มันสิบ
ให้ลุงไปอีกทีแล้วสมมติก็ลุงจะให้แจกลุงก็เอาไปกินให้เขา
อ๋อโอเคโอเค
ใช่อันนี้เป็น
ลุงครับ
พวกอาวุธ
รถจอดอยู่ตรงนั้น
โอเคขอบคุณครับ
42 vs 65 คนไงลุง
เดี๋ยวมีเหรียญอีก
แล้วไอที่ EMP อ่ะมันวางได้คนละเท่าไหร่อ่ะ
EMP เขาให้มา50เหรียญนะครับ
อ๋อก็คือเนี่ยใช้ใช่ไหม50เหรียญมันซื้ออะไรได้บ้าง EMP อย่างเดียว
EMP อย่างเดียวเลยครับเหรียญทองก็แล้วแต่เราจะเป็นเน็ตเลยครับว่าเราจะใช้กี่ลูกต่อไฟไม่มีครับไม่มียาตัน
โอ้เสียดายจังครบแล้วใช่ปะ
ยังครับลุงครบแล้วครับ
อันนี้เหรียญอะไรอ่ะอีก 4,000 อ่ะ
อ๋อเหรียญ silver ครับอันนี้เอาไว้ครับพวกกล่องซ่อมพวกถุงห่อเกาะมีให้อยู่แล้วครับลุงเวลาเปิด
unlimit ใช่ปะ
ใช่ครับ infinity
อ๋อครบปะครบปะ
ครบครับ
แล้วก็ไอเนี้ยอะไรวะอะไรวะ
เอ้าไอ้ชี้ลุงไปไหนเนี่ยเอาลุง
เพิ่งปามาซ้อมเหรอ
เอ้าไอ้ชี้จะไปก็ไปเลยไม่มีคำบอกลำบอกลากูสักคำเลยเอ้าเฮ้ยยี่คนแก่สมัยนี้ยี่ไปไวจังวะเพิ่งเห็นกันอยู่หยก
ไอ้ยี่อย่างปั่นเลยสัตว์